สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกๆท่านเด้อ บ่ว่าจะเป็น FC ฝั่งลาว ฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงยามแลงๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินแลงเนาะมื้อนี้ ต้มเค็มคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ของมักหลานชายเนาะ อันนี้สาวหลิงกะ เดี๋ยวจะบอกส่วนผสมเนาะ ถ้าผู้ใดมักแบบของสาวหลิงเนาะ มีซี้นหมู หมากเผ็ด ผักบั่ว แล้วก็หมากเล่นเนาะ ที่สาวหลิงใส่ ถ้าผู้ใดมักแบบใดก็ใส่ได้เนาะ ว่าจะเป็นไข่ไก่ ส้มผัก หรือว่าเต้าหู้ ใส่ได้เบิดพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เครื่องปรุง มีแป้งนัว แล้วก็พริกไทย น้ำปลา แล้วก็รสดีหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็จะมีน้ำตาลเจียวของเฮาเนาะ เฮาบ่มักหวานปานใดพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็เลย น้ำจะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าผู้ใดมักหวานก็เฮ็ดหวานพ่อแม่พี่น้อง อันนี้คือเน้นแบบบ่หวานเนาะ เฮาก็จะมาคั่วให้ซี้นเฮาสุกก่อน ให้หอมเครื่องเทศก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งเอาน้ำเชื่อมเฮาลงเนาะ หม้อก็สิน้อยๆแหน่เด้อ <laughs> เฮาก็ได้คั่วแล้วแหละเนาะ ก็ปรากฏว่าได้ยินเสียงควายฮ้องอยู่เนาะ ก็เฮาก็สิไปเอาควายเข้ามาก่อนพ่อแม่พี่น้อง เอาควายเข้ามาแล้วก็สิไปเกือไก่นำหลังเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องไปชมบรรยากาศยามแลง โอ้ย จำพ่อเพิ่นจั่งฮ้องพ่อแม่พี่น้อง แม่เพิ่นมา โอ้ย กินดอกไม้แม่เฒ่าแล้ว <laughs> แม่เพิ่นมาพ่อแม่พี่น้อง ขอโตมัดแม่เพิ่นก่อนเนาะ แล้วก็สิไปเอาลูกชายเพิ่นมาพ่อแม่พี่น้อง แล้วพ่อจั่งฮ้องดังอยู่เนาะ ตอนนี้เฮาก็รอข้าวสุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สุกแล้วเนาะ แต่ว่าหั้นเด ดีดแล้วเนาะ แบบว่าเฮาสิถ่าถอดปลั๊กไฟเพื่อบ่ให้เป็นการหลงการลืมเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องข้าวเฮา ไปเบิ่งแกงเฮาเนาะบัดนี้ นี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาก็จะต้มปะไว้ อุ้มๆอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮาจะไปเกือไก่ก่อนเนาะ มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างมากับอาเซินแล้วเนาะ พี่ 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 มาพี่เลย ไว้ มันสูงเฮาน่ะ เบิ่งหยัง เบิ่งเบ้นี่ เบ้ไปเลย โอ้ เบี้ยหมากโมลุงดำพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่งสิเนาะ สาวหลิงก็บ่ได้แวะเบิ่งแต่โดนแล้วเนาะ ลามเครือแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เพิ่นบ่ได้ปลูกสนนี่
นี่
ฮะ
บ่ไก่ก็ได้
โอ้ ปูนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักพันเนาะ
6,000
6,000 บ่ฮอดลูก บ่ 2,000 กะ
ไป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 
1,000 นี่แหละเนาะ ไก่ก็เข้าอยู่เนาะ
ฮัลโหล
อู้ เอ้าแม่พี่น้องเอ้ยมันเป็นหมากจังสิมาถ่ายให้เบิ่งเนาะ มันก็อยู่ในกลางบ้านนี่แหละเนาะห้องลุงดำ เพิ่นเฮ็ดอยู่บ้าน ปีก่อนๆเพิ่นเฮ็ดอยู่นาเนาะ
นี่ไง
ฮะ
มิดเอาห้องดับเดี๋ยวเขาจะกินนี่ใช่นี่
ใช่นี่ อ้ายมันยังไม่เป็นมา ไปไปไป
ดิบิดเอาไปบูเขิน
ไปไปเกลือไก่ไปไปไปยัง
ย่างเด้
อืม
ย่างดำมาให้บิดเอามินเช่
อืม
มันพูดขึ้นมันเป็นเอามาอ้อมอ้อม
ตะเวนกำลังจะตกแล้วจ้า สังกะสีเออ เห็นละไก่เฮานะ บ่ได้เกลือลายมือเลยพ่อพี่น้องเอ้ยมือเกลือมือบ่อเนาะลืม เฮ็ดเวียกนี่นั่นแล้วก็ลืม
นึง
หึ
มันอยู่ทางผูก
ชื่อแล้วไก่นะห้องมาดู นี่แต่เสียง พูดแหละแท้พูดแหละ แล้วแม่หนึ่งพ่อพี่น้องบ่เห็นแม่หนึ่งเนาะ
นึง
หึ จักอยู่ทางใด
ไปนำมันไป
ไปหาก่อนพ่อพี่น้องก็เห็นแม่เดียวเนาะ จักสิอยู่ทางใด กินกิน ผู้นี้อยู่ในนี่อยู่ในไฮนานี่พ่อพี่น้อง
นึงเลย
หืม
ลงมา
อยู่แถวใดเดี๋ยวเนาะพังเสียงก่อน
ลองที่บอกทันนี่
ลองกินมากระทัน น้ำพระสิปักมือนะ บ่เห็นแม่หนึ่งพ่อพี่น้องย่างเลาะหาอยู่เนาะ
ยังไง
จักสิอยู่ทางใดฮะ
พูด
ว่าเกลือไก่แล้วสินั่งกินมากระทันก่อน ถือมากระทันมาพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องคือสิแปลกใจนะเป็นหยังสลิงจึงมักนุ่งเสื้อตัวนี้ <laughs> นุ่งสบายพ่อแม่พี่น้องเพอสลิง สิบอกง่ายๆก็อวบตุ้ยนั่นแหละเนาะ
อบตุ้ยนี่น้องพี่น้อง
ก็เลยนุ่ง <laughs> สอน นุ่งเสื้อตัวใหญ่ๆแล้วมันสบายเนาะ
นึงได้แกงไม่รักกันนี่
บ่ได้แล้วมันแห้งก็ย่างอีนี่เบิ่งทางนี่
มาก็ตักกระทันนะกูกินลองมึง
ว่าอันสินุ่งเสื้อตัวพอดีกับตัวกับ มันหัดโพดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยนุ่งเสื้อตัวนี้เนาะกับพวกที่ตัวใหญ่ๆสลิงมักนุ่ง บ่แม่บ่แปลกดอกเนาะ เฮาแบบเฮาอยู่สบายพ่อแม่พี่น้องก็เลยมักนุ่งเสื้อตัวใหญ่ๆเนาะ เดี๋ยวเขาจะนั่งกินหมากกระทันก่อนพ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยวพ่อนั่งกินนะ
อย่าเพิ่มนั่งกินนะ เอ้าบ่เห็นไก่เลยเห็นเอาได้สะ
อ๋อ พ่อมันกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
เห็นแต่แม่เดียวนี่ ถือหมากกระทันมานำนี่ ถือหมากกระทันมาแล้วก็ หมากกระทันกับมาทันหวานได้พ่อแม่พี่น้อง หมากกระทันพอเอาเซินเอามาแต่บ่อนเห็ดเวียกเนาะ
หวานนะบักทันนี่หวาน
แซ่บบ่ อุ้ยแซ่บ นี่ หอมมาก สบายดีพี่น้อง
บ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอีกเทื่อหนึ่งเนาะ หนังใส่โพดมา มาเกือไก่ก็เห็นแม่เดียวพ่อแม่พี่น้องโอ้คือบุบบุบบับบับทางนี้เนาะ
นี่
ทางนี้ตะเวนตกเนาะพ่อแม่พี่น้อง ทางนี้แจ้งอยู่บ่พ่อแม่พี่น้อง
แจ้งก่อน ดี
มากระทันเฮา มากระทันหวานเนาะเอานี่สิเลอะใส่บ่นี่ ไม่ได้ถืออัน ถุงยะยังวะถ้วยมาเนาะ
หนึ่งเลย
เอานี่กินใช้ถุงยางเฮานี่แหละ
หนึ่งเลย เอาลังไก่เชื้อชาเขา
เอานั่งลงจำๆนะกว่าจะหน่อยพัดลม ตะเวนกำลังตกดินให้พี่น้อง จะไปอยู่สายแม่หนึ่งเนาะ มาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันยามแลงเนาะอยู่ทงไห่ทงนา หวานได้พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตก บ่ได้ตกใส่หยังดอกตกใส่ขาสลิง แล้วทงหล่อยัง พี่น้องทงหล่อ
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเออ จำรสดีเนาะ
รสดีก็มา
จำรสดีหรือจำกับบะหมี่ส่วนเกี่ยวเนาะเพราะว่าหมักทันมันหวาน กินไว้เฉยๆเลย เราเป็นที่ยกกินเลย มันเหมือนยังเนาะ อันนี้มันเป็นทงไห่ทงนาแคมบ้านแต่ว่ามันเป็นทงนาเพิ่นเนาะ เขาก็ มันคือทงนาตัวเองเพิ่นเนาะ คำละหมากคำละหมากแม่พี่น้อง อันนี้มันน้อยเลยเนาะ พอเอาเซินอามาแต่กี้ตอนเพิ่นไปเฮ็ดเวียกใหม่ๆนะโอ้ยแม่พี่น้องเอ้ย ทำกับปั้นเด็กน้อยก็มีเนาะ อันนี้น้อยอ่ะ อร่อยบ่ กินหลายเด้อบ่ได้ถือน้ำนะ
นึงอ่อนๆหน่อย
แข็งเลย
ว้าว
<laughs> สวยงามมัน แซ่บปะ มาเด้อพ่อพี่น้องว่าไหม ไม่อยากว่าอีก หวานไหม หวานมันเจี๊ยบฉันว่า อิ่มไหมบ้าง มาแล้วมาแล้ว
มันอยู่ไกลๆพุ่น
มันลงทุ่งนา นั่นเดี๋ยว เห็นแล้วพ่อพี่น้อง
นึงไปเกิดมันโลดไม่ก็
มาเองเนาะ
มันเฮ็ดแม่หนึ่ง
ย่างแล้วหาจนเมื่อย
มันไปจนมืดมือ มาหาไม่เห็น
กินนะกินไหมกินแล้วไปอันเกลือเพิ่น หวานเฮ้ย หมักเอาคำคำน้ำหมัก
นึงเอ้ย มันอ้อถามคุณ มันอ้อถามคุณ
เป็นแมงเนาะ
นึงเห็ดคือเมื่อวานเนี่ย เห็ดคือเมื่อวานนี่
ยังให้ครบให้อีกเนาะ
เห็ดคือเมื่อวานเป็นถ้วยน้อยไง นี่เห็ดคือน้ำค่ะ
ลือกินกระทันไงกันครบให้เนาะ หมักยังไง กระจงเถื่อ ยินไหม ไปเกลือไก่เมื่อมัน
สู้รีพี่น้องเขาเตะบอลพี่น้อง
<laughs> เขาเตะบ้านพ่อพี่น้องเพิ่นว่า ครบให้อีกบ่ กินกันยังไงครบให้ส่วนเนาะ พอสิไปเกลือไก่ มันค่ำแล้ว
มันยังว่าม
หูอยู่มันยังหวาน <laughs> ไอ้เฮาค่ำแล้ว ไก่สิเข้านอนเนาะ ผู้โตลูกที่มานำลังนี่ถ้าเข้านอนแล้วบ่อยากลูกกินพ่อพี่น้องเลย พอเพิ่นตุ้มลูกเพิ่นเนาะ ไปเกลือกันพ่อพี่น้อง เออ ให้เพิ่นไปก่อนเลย เขาชันฮะ ไปเกือไก่พ่อแม่พี่น้อง มาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สองแม่เนาะ อันที่สาวหลิงเกือขาวอยู่นี่บ่มากินพ่อแม่พี่น้อง บ่อยากมากินเนาะ เฮ็ดแนวใดบัดนี้นะ ก็ตามมันเนาะ เฮาก็เกือแล้วเฮาโหยให้อีกแล้วแถวน่ะกะ นี่ ข้าวสารสาวหลิงกองอยู่เนาะ อย่า ให้มันกินเองมันพ่อแม่พี่น้อง ไปเชิญ กลับบ้านกันเถิด อ่ะ สบายดีก่อนนี่ สิปิดคลิปล่ะ ไหว โอ้ โอ้ สบายดีก่อน ไปบะ บ่ได้เมือมื้อนี้นะ บ่ได้เมือแท้ๆ พ้อกันคลิปใหม่พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงบ้านพีนเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่เนาะ